ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะว่าปุ้ยเป็นคนหนึ่งเลยนะที่อ่านทางหนังสือ เออเข้าคอร์สเข้าแคมป์สัมมนา ซื้อคอร์สออนไลน์เรียน ฟังพอดแคสต์เรียนรู้กับครูอาจารย์ที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆ แล้วมันก็ไม่ต้องบอกอะเนาะไม่ต้องเล่าด้วยว่าเฮ้ยเราพูดอะไรกับตัวเองบ้าง <laughs> นะเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นนะเออฉันมั่งคั่งฉันร่ำรวย ฉันเป็นเศรษฐี อะไรมากมายมาเป็นปีๆละแต่ก็ยังไม่เป็นอย่างที่พูดสักทีอะ มันเป็นเพราะว่าเราไม่รู้เทคนิคและไม่เข้าใจมันจริงๆ ปุ้ยอยากให้คุณลองเข้าไปเรียนคอร์สนี้เลยอ่ะเมื่อฉันคุยกับจิตใต้สำนึกผลลัพธ์มหัศจรรย์จะเกิดขึ้น มันเป็นคอร์สที่จะทำให้เราเข้าใจและเข้าถึง ของในการที่แบบ เราสั่งจิตตัวเองอะเออเราพูดกับตัวเองเชิงบวกยังไงให้มันให้มันเกิดขึ้นจริง ให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ อย่างที่เราพูดจริงๆอะ พูดให้มันเป็นความจริงอะ มันเป็นยังไง คอร์สนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาท อ่ะใครที่อยากเรียนทักทักไลน์ปุ้ยมาเลย ไอ ดี พี เอ อาร์ เอ ดับเบิลยู อี อี สองห้าสามสองหนึ่งสาม คุณจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมวะ สั่งจิตมาเป็นปีๆอ่ะไม่เห็นสำเร็จสักทีเลย ไม่เห็นได้สักทีเลย ไม่เห็นเป็นจริงสักทีเลย เออคุณจะคลายความสงสัย และคุณจะเข้าใจมัน แล้วคุณจะทำมันด้วยวิธีที่ถูกต้อง แล้วพบกันในคอร์สค่ะ